สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมซื่อสัตย์ แป๊ะมีนบุรีครับ
ครับเรามีรายการวันที่
วันที่ 5 ตุลาครับ
ครับนัดใหญ่เลย
ครับผม
เจอกับเอกลักษณ์สอสมันกาเมน
ใช่ครับ
โอ้นี่ถือว่าเป็นคู่ฮอตที่แฟนมวยอยากจะดูมากๆเพราะว่าเขาก็ไม่ถอยเราก็ถอยไม่เป็น
ครับ
พอประกบมารู้สึกยังไงอะ
ก็ดีใจครับมีรายการชก
อ๋อคือไม่ได้สนใจแล้วว่าเจอใครอะขอให้มีรายการแล้วก็ดีใจแล้ว
ครับผม ครับ ครับผม
ไฟล่าสุดเราต่อยกับใคร
ต่อยกับพี่รองครับ
พี่หลองปะ วันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
118 ปอนด์ครับ
118เราก็ชนะน็อกพี่หลองไป
ครับผม
ที่ช่อง 7เนาะ
ครับ
แล้วเจอกับเอกลักษณ์ในวันที่5เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
120 ปอนด์ครับ
เฮ้ยปล่อยขึ้นมาเนาะ
ครับผม
เป็นยังไงน้ำหนัก120ของเรา
ก็ ต่อยได้ครับ 120
มันขึ้นมาหรือว่ามันเป็นน้ำหนักที่เราเต็มแล้วตอนนี้
ก็ปล่อยขึ้นมาแล้วครับ
แสดงว่า118ก็ยังทำได้อยู่สิ
ทำได้อยู่ครับ
โอ้แต่ตัวเราใหญ่เนาะ
<laughs> ครับผม
แต่น้ำหนักไม่เยอะ
ครับ
แล้วการเจอกับเอกลักษณ์เนี่ยเรามีแผนการชกเบื้องต้นอยู่ในใจไหมว่าเราจะสู้กับเขาในรูปแบบไหนฝีมือหรือว่าเดินชนไปเลย
ก็ต้องเดินชนเดินแลกกันไปครับ
ได้ดูเทปเอกลักษณ์
ดูอยู่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็น้องเขาก็อาวุธครบเครื่องครับช่วงหลังครับ เมื่อก่อนก็มีแต่เข่าครับ
ไฟล่าสุดที่เขาแพ้เสาโทเราเห็นจุดอ่อนของเขาไหม
ก็เอกลักษณ์ก็โดนหนักๆไม่ได้เหมือนกันครับ ครับผม
อ๋อคือเปิดหน้าเหมือนกันนะใช่ไหมเปิดหน้าแล้วโดนก็มี
ครับผม ครับ
สะดุ้งเหมือนกันแหละ
ครับผม
ตอนนี้น้ำหนักตัวก็ยังไม่ได้คุมอะไร
ยังครับ
เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกนานเหมือนกัน
ครับผม
แต่ต้องคุม3 โลมั้ง
ประมาณนี้ครับ 3 โล 3 โลครึ่ง
โอ้สบายเลยพละกำลังเหลือเฟือ
ครับผม <laughs>
ซื่อสัตย์ปีนี้เราอายุ
27 แล้วครับ
จากจังหวัด
พิจิตรครับผม
พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็วันชกก็จะเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
เสาเอก